Different dish. No, that's not cooking by the coconut.
อยากจะให้ประเทศสมาชิกอาเซียนที่เป็นเครือข่ายโดยเฉพาะสื่อมวลชนหรือพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมีconnection ร่วมกัน แล้วช่วยกันที่จะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆ เกี่ยวข้องกับอาเซียนเนี่ยให้คนไม่ว่าจะในภูมิภาคอาเซียนด้วยกันเอง แล้วก็ภูมิภาคอื่นเนี่ยรับทราบ แล้วพี่กุ๊กก็เลยมองว่าในเรื่องอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด แล้วก็มันเป็นเรื่องที่สามารถจะเชื่อมโยงผู้คน แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยให้มาให้ความสนใจได้นะคะ สื่อที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนอกจากจะมาสะท้อนว่าในเรื่องวัฒนธรรมของอาหารที่อาเซียนเนี่ยมีร่วมกัน แล้วนะคะ อยากให้แบบเรียนรู้ในเรื่องว่าการใช้วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติให้ทำให้แบบสื่อเนี่ยเขาได้เห็นถึง เรียกว่าเหมือน food supply chain ในเรื่องของอาหารตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะ กิจกรรมนี้ถามว่านอกจากจะโปรโมทในเรื่องอาหารแน่นอนแล้วก็เป็นอาหารไทย ซึ่งก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของเมืองไทยที่ทางรัฐบาลให้ต้องการให้พวกเราเนี่ยมีการผลักดันนะคะ ซึ่งถามว่าในเรื่องอาหารเนี่ยแน่นอนมันนำมาสู่หลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นพวกมูลค่าทางเศรษฐกิจนำในเรื่องดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ด้วยนะคะเราก็หวังว่าในวันนี้ที่กิจกรรมพวกนี้จะส่งเสริมให้สื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ของต่างชาติเนี่ยได้เห็นถึงสิ่งดีๆ ในเมืองไทย อย่างที่พี่พูดมาในเรื่องอาหารหรือวัฒนธรรมอาหาร แล้วก็เผยแพร่เรื่องนี้ออกไป แล้วก็นำมาซึ่งคนจากต่างชาติที่อาจจะเข้ามาในเมืองไทยมากขึ้น แล้วก็ตระหนักรู้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับความยั่งยืนของอาหารร่วมกันค่ะ
จากกิจกรรมวันนี้ที่มาทำ Cooking Class นะครับ ผมว่าที่สำคัญเนี่ยอยากให้อินฟลูเอนเซอร์ได้เห็นถึงที่มาที่ไปของอาหารที่ดี หรือวัตถุดิบที่ดี จากต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับ การที่เรามีเกษตรกรไทยที่ปลูกวัตถุดิบอินทรีย์ให้เราเราทราบว่าเขาไม่ใช่สารเคมีเราเชื่อใจเขาได้เนี่ยมันเป็นสำคัญมากสำหรับสุขภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เขามาเนี่ยเขาได้เห็นวัตถุดิบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำคือทำพร้อมทานนะครับจากที่นี่ครับ ผมว่าชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจทางเรื่องออร์แกนิกเรื่อง sustainability เนี่ย มานานแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าชาวต่างชาติอย่างเช่นพวกออสเตรเลียพวกยุโรปเนี่ยถ้ามากรุงเทพมาที่คาเฟ่เนี่ยถ้าเขาต้องการของออร์แกนิกของที่ปลอดสารพิษเนี่ยก็จะพยายามหาซื้อของพวกนี้ ปัจจุบันเนี่ยทุกบริษัททุกคนทำเรื่อง sustainability หมดเราก็หวังว่ามันจะเป็นเทรนด์ที่อยู่กับเราอย่างยั่งยืน